สวัสดีค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ช่วงนี้ก็ใกล้ปีใหม่แล้ว หลายคนมี การ์ดอวยพรที่จะให้คนรู้ใจกันหรือยังคะ ถ้าใครที่ยังไม่มีในตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาทำกัน วันนี้นะคะจะมาสอนทำการ์ดอวยพร นะคะ เอาไว้สำหรับ ส่งให้คนรู้ใจในช่วงปีใหม่ที่ใกล้จะถึงนี้นะคะ การ์ดอวยพรที่เราจะทำขึ้นมาก็คือจะเป็นการ์ดหัวใจแบบนี้นะคะ วิธีการทำของเราก็ไม่ยากนะคะ อุปกรณ์ก็คือ มีแค่กระดาษ A4 แค่แผ่นเดียว แค่นี้นะคะ ก่อนที่เราจะพับเราก็อาจจะเขียน คำอวยพรนะคะ ถึงใครก็ได้ลงในนี้นะคะ แล้วเราก็จะมาพับกัน นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ที่เราจะพับก็คือให้พับมุมบนด้านขวามือนะคะ พับลงมาให้เป็นรูปสามเหลี่ยม แบบนี้นะคะ ก็รีดให้มันเรียบ แบบนี้ ทำเหมือนกันสองข้างนะคะ พับด้านซ้ายลงมาอีก แล้วก็รีดให้เรียบ แบบนี้ แล้วก็กางออกนะคะ ต่อไปก็คือให้พับสองข้างนี้เข้ามา เป็นแบบนี้นะคะ จัดนิดนึง แล้วจะได้ออกมาเป็นรูปร่างแบบนี้นะคะ ต่อไป ก็คือให้พับด้านข้างสองข้างนี้นะคะ ขึ้นมาข้างบน ปีกสองข้างพับขึ้นไปข้างบนนะคะ ทั้งสองข้างเลย แบบนี้ ก็จะเป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้นะคะ ก็เหลือสองข้างนี้ ก็ให้พับเข้ามาอีก พับเข้ามาข้างๆรีดให้เรียบค่ะ แบบนี้ นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ วิธีต่อไปให้คว่ำหน้าลง คว่ำลงไปนะคะ แล้วก็พับข้างล่างขึ้นมา ให้มุมด้านล่างสองข้างนะคะ ชนกับ มุมของสามเหลี่ยมข้างบน แบบนี้ รีดให้เรียบ เสร็จแล้วก็พับ อันนี้นะคะอันนี้สามเหลี่ยมข้างหลังนี้ลงไป ให้พอดีกับขอบตรงนี้นะคะ พับลงไป จะได้เป็นแบบนี้ เหลือแบบนี้นะคะ แล้วก็ให้พับข้างๆ ตรงนี้พับขึ้นมา นี่ เหมือนกันสองข้างเลย อีกข้างหนึ่ง พอพับขึ้นมานะคะ ก็ให้เหน็บ จะเห็นว่าตรงนี้จะมีช่องอยู่นะคะ ให้เอามุมนี้เสียบเข้าไป ทั้งสองข้างเลยนะคะ เสียบเข้าไปแบบนี้ ทีนี้ก็จะเหลือด้านบนสองข้างนี้ ให้พวกเราพับเข้าไปเก็บไว้ตรงช่องตรงนี้ เห็นไหมคะ ช่องข้างล่างตรงนี้ ทั้งสองข้างเลย หัวใจของเราก็ใกล้จะเสร็จแล้ว เสร็จแล้วค่ะ หัวใจของเรานะคะ ก็เราก็จะเขียน สมมุติเราจะเขียนถึงเพื่อนนะคะ เราก็เขียนไว้ข้างหน้าตรงนี้ อันนี้เป็นกระดาษสีเขียว ก็ถ้าไม่ชอบกระดาษแบบนี้ก็อาจจะเป็นหากระดาษที่เป็นลวดลายก็ได้นะคะ ก็จะเพิ่มความน่าสนใจขึ้นมากกว่านี้ เสร็จแล้วค่ะ